สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาชมข่าวกับศูนย์ข่าว BMC TV ศูนย์ข่าวภาคอีสานกับคุณประวัตินิธิเตชะวิสกุลจังหวัดอำนาจเจริญครับจะพาท่านผู้ชมมาที่กิจกรรมอนุรักษ์ฟื้นฟูพื้นที่สีเขียวในการปลูกป่าชุมชนและบวชป่าประจำปี 2568 โดยมีนายนิกรทองจิตนายอำเภอเมืองอำนาจเจริญได้มาเป็นประธานพร้อมทั้งบวชป่า ครับณ วัดป่า แสงธรรมตำบลนาแต้อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญโดยมีหน่วยงานทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมได้นำคณะ หลายฝ่ายได้มาร่วมในวันนี้โดยมีสถานีตำรวจภูธรเมืองอำนาจเจริญและครับนาย ณัฐพงษ์ทิต กูลรองนายกเทศมนตรี เทศบาลเมืองอำนาจเจริญตลอดทั้งท้องถิ่นอำเภอ และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาแต้ตลอดทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านและ ผู้อนุรักษ์ทรัพยากรและป่าไม้ในชุมชนได้ นำกลับมาทำกิจกรรมบวชป่าโดยมีพระครูเจ้าคณะตำบลนาแต้ นะครับได้ให้ความเมตตานำพาคณะได้ชมผืนป่าครับ70 ไร่โดยครับเป็นพื้นที่สีเขียวอุดมสมบูรณ์วันนี้ก็ได้มีครับในการอนุรักษ์เพิ่มพื้นที่สีเขียวอนุรักษ์ป่าชุมชนในการบวชป่านี่ครับเป็นป่าสีเขียวเป็นอย่างยิ่งวันนี้สำนักข่าวเราก็ได้มาครับทำข่าวนำเสนอข่าวกิจกรรมดีๆในชุมชนตำบลนาแต้อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนี่ครับท่านผู้ชมครับจะเห็นได้ว่านะครับเป็นป่าอุดมสมบูรณ์โดยมีหลวงพ่อพระครู ครับเจ้าคณะตำบลท่านก็ครับเป็นผู้อนุรักษ์ป่าวัด อยู่กับป่าก็ครับเป็นอาการอนุรักษ์ครับส่งเสริมเติมเต็มครับไม่ให้ คนที่ตัดไม้แล้วก็ต้องปลูกทดแทนครับมีต้นไม้หลายอย่างครับมีไม้ประดู่ไม้พยุงมีไม้มะค่าและไม้ตะเคียนอยู่ในป่าแห่งนี้ครับก็เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ดูแล้วท่านผู้ชมครับก็จะท่านเข้ามาในป่าท่านก็จะครับซึ้งเลยครับเป็นอุดมร่มรื่นนะครับมีนายอำเภอก็จะบวชนะครับก็มีผ้าเหลืองๆทำพิธี สวดแล้วก็นำมาผูกไว้ไม้ตะเคียนนี่ครับท่านผู้ชมครับก็บันทึกภาพร่วมกันก็สร้างความประทับใจให้กับชุมชนเป็นอย่างยิ่งในการอนุรักษ์ป่าและรักป่า ในวันนี้ครับ
สำคัญ นะครับ มีความสำคัญ นะครับสมัยก่อนพวกเรา มักจะเน้นย้ำว่า ป่านี่คือตู้เย็นของหมู่บ้าน นะครับป่านี่คือธนาคารของหมู่บ้าน นะครับใครอยากจะได้อาหารประเภทอะไรก็ไปหา นะครับไม่ว่าจะเป็นเห็ดเป็นหน่อไม้เป็น ไข่มดแดงเป็นอะไร นะครับ แต่ก่อนเราก็จะประมาณนี้ พอพักหลังมาก็เริ่ม เข้าป่าไปทำอะไร ป่าเห็นอย่างก็ตัดไม้ตัวนอกมันพอตัดไม้จะไปเห็นอย่างนอก ก็เริ่มมีการตัดไม้ทำลายป่า นะครับ ป่าก็ร่อยหรอลง นะครับร่อยหรอลง พอร่อยหรอลง ก็กระทบไปถึง สิ่งแวดล้อม อยู่รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอากาศ เรื่องฝน นะครับ สภาพภูมิอากาศ กระทบมาหมด นะครับ ฝนไม่มาถูกต้องตามฤดูกาล ทำให้พวกเราทำไร่ทำนาซึ่งเป็นอาชีพหลัก ของพี่น้องเราเนี่ยมีผลกระทบ นะครับ อันนี้ก็เนื่องมาจาก ตัวของ มนุษย์ นะครับ ตัวของมนุษย์นี่แหละเป็นหลัก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย นอกจากจะปลูกป่าแล้วก็มีการบวชป่าเพื่อ ที่จะอนุรักษ์ นะครับเพื่อจะรักษา ทรัพยากรธรรมชาติเพื่อจะรักษาสิ่งที่มีค่าไว้ให้ลูกให้หลานได้ดู นะครับ